โอ้ มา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 กินมาม่าใช่ไหมวันนี้
ใช่
เอาแล้วน้ำปลาแม่ล่ะ
ก็นี่ไงปลา
แล้วทำไมมันมีตะก้างนี่
ก็ปลาสดๆไงมีแต่ก้าง
เอาแล้วใครกินของแม่ไป
<laughs> แล้วเราก็กินไข่ไอ้ตัวยายก็กินส้มตำด้วยไง
โอ้ยกินทุกวันนี่เบื่อส้มตำนี่เบื่อ
ก็หาอะไรกินสิ
กินอะไรล่ะโอ้
กินข้าวต้มก็ได้
โอ้ย เบื่อ
เบื่ออะไรนักหนาถ้างั้นก็กินปลาแทนปลาไม่มีก้าง
ปลาไม่มีก้างคือปลาอะไร
ก็ปลานี้ไง
โอ้ยมันจะมีได้ไงก็เธอกินไปหมดละอะไรก็เธอกินหมดละถอย ยืนอยู่เฉยๆแม่ไปเอาถ้วยมาก่อน โอ้ย แล้วจะกินยังไง อ่ะแล้วแกไปแอบกินของแม่หมดแล้วแล้วแม่จะกินอะไรล่ะ
ก็กินปลาไง
โอ้
อร่อย
เอาจะกินมาม่าไหม
กินเสีย
มาม่าก็กินอะอะไรก็กินเอาไปกินกันหมดเลยอะมาม่าก็กินอะ มาม่าก็กิน
กินไอหม้อได้ไหม
โอ้ ไม่ได้หรอกจะมากินในหม้อได้ยังไงโอ้
ทำไมหรอ
ย เดี๋ยวแม่ตักแบ่งให้
เป็นไงนะ
โอ้ยแล้วปลาแม่จะหกหมดแล้ว
หกยังไง อร่อยตาย
เอามา
ปลาปลาปลา
โอ้ยกิน
ก็ฉันชอบกินปลา
อันนี้มาม่านี่กินมาม่านี่อร่อยแล้วชอบกินปลาทั้งมาม่าทั้งปลาถ้าจะกินหมดเอาถอยถอย โอ้ยมันร้อนมันร้อนมันร้อน โอ้ยเนาะลูกอะ โอ้ยเอาปลาแม่ขึ้นมา โอ้ย แล้วเหลือแต่ก้างนี่นะ
<laughs> ก็ฉันกินไปนิดหน่อยเอ
นิดหน่อยนี่นะโอ้ยหมดแล้วบอกนิดหน่อยโอ้
ง ก็มันนิดหน่อยแล้ว
เอา โอ้นิดหน่อยนี่คือเหลือนิดหน่อย เอาคืนไปของเธอเอาคืนไปเลย เอาไปเลยเธอมันร้อนนะ
นอนนอนนอน
มันร้อนนะ อ้าวถ้วยต้นข้าวไปไหนอ่ะ เอามานี่ มา กินมาม่ากัน
หอมมากเดี๋ยวฉันไปก่อนนะหอมหอม
โอ้ย สุดฤทธิ์เลยเธอ
ไม่เอาน้ำซุปนะจ๊ะ
น้ำซุปเอาปะ
บอ
เอาไม่เอาก็ไม่เอาอ่ะไป
เดี๋ยวค่อยมาดู
โอ้ย
ตะเกียบออกไป
ไป
ตาเขาได้เขาขอยอมนะ ได้เขากันนะ